สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอวิธีการสตาฟกระต่าย โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ เข็ม
สำลีค่ะ
เอ็นค่ะ
แป้งมันค่ะ ไว้ใช้ห้ามเลือด
เข็มฉีดยาค่ะ
ฟอร์มาลีน
ลวดค่ะ
กรรไกร
ลูกตาปลอมค่ะ
ฟอร์เซปค่ะ
และ
และสุดท้ายมีด
อุ๊ย เขากำลังชำแหละกระต่ายอยู่แล้วค่ะ ไปเร็วไปดูกันเร็วเร็ว อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
กำลังจะชำแหละกระต่ายค่ะ
แล้วทำไมต้องแหวกอย่างนี้ด้วยอ่ะ
เพื่อที่ว่าเวลาเราใช้มีดกรีดมันจะได้กรีดง่ายๆ นี่นะคะแหวกอย่างนี้แหวกให้ขนมันอยู่ตรงกลางค่ะ
อ๋อ
ใช้น้ำลูบนี่ใช้น้ำแล้วก็ลูบลงไป ขั้นตอนต่อไปคือ ใช้มีดนะคะกรีดค่อยๆกรีดกรีดเบาๆถ้าเรากรีดแรงมันจะโดนเนื้อทำให้เลือดออก
ต้องกดไปลึกไหม
ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะคะเอาให้หนังมันขาดพอ
อ๋อ
แต่กว่าจะเข้าก็ยากมากเลยเนาะ
ทีหลัง
เรากรีดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะเจอแบบนี้อะค่ะ ไปเรื่อยๆตามตัวของมัน
โอ้ยแตงระวังมือ
แบบเนี้ยค่ะ
ดิฉันไขมันมัน
ต้องเอาชั้นไขมันออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นมันจะเน่า
เละ
เละมาก
มันจะเน่าเหมือนกลุ่มดิฉันนะคะ ต้องทำใหม่นะคะ ซึ่งไม่ดีเลย
วันนี้เราได้เพื่อนมาช่วยคนหนึ่งค่ะ ต้องขอบคุณน้องแตงแตงมาก
รถเสียด้วยค่ะ มาเอารถค่ะ
<laughs> ทำไมคุณไม่ไปเรียนสัตวแพทย์คะคล่องขนาดนี้
อ๋อ
อยากรู้ไหมคะ
ดิฉันไม่มีสมอง
สอบไม่ติดค่ะ ถึงแล้วมานี่ค่ะ
ไม่มีระบบจับฉลากค่ะ
น่ากลัวมาก
แต่เมื่อวานมีนแบบล้อคนเดียวอ่ะ
คนนี้น่ากลัวมากค่ะ
อุ๊ยนั่นไง
นั่นไง
ใส่แป้ง
อ่ะแป้งแป้ง
เลือด
แล้วใส่แป้ง
เลือดออกเลยค่ะ
แป้งแป้งแป้ง อ่ะ
ถ้าเลือดออกเราก็จะใส่แป้ง
อืม ดูแป๊ะ
เพื่อไม่ให้เลือด
เพื่อให้หน้าเราไม่มันนะคะ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ทอดได้แล้วค่ะชุบแป้งเลย
โอเคค่ะชุบแป้งทอด
อ่ะ
นี่คือถึงขั้นตอนการตัดกระดูกขานะคะ ตรงข้อตรงนี้
ข้อ อ่ะชี้ให้ดูก่อน
อ่า
ตัดตรงตรงนี้
ข้อตรงนี้
อ่ะเออ
เป็นการตัดกระดูกขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ตัดตรงข้อ เดี๋ยวนะคะมันรู้สึกลำบากมากเลยค่ะ
โฟกัสยังไง แล้วใช้ครีม หักเลยไหมคะ
เนี่ยค่ะ
หักเข้าไหมคะ
หักแล้วค่ะ
ถ้าเข้าเอามือหักเลย
บิดเลยค่ะ
แล้วค่อยตกแต่งเอา
เออจริง
อืม แล้วเราก็ตัดให้มันขาดออกจากกันนะคะ โอเค
อ่า ตัดเสร็จแล้ว
แล้วเราก็จะยัดมันกลับเข้ามา
ถลกออก
นี่เราได้แล้วขาหนึ่งสวัสดีครับ
ตรงนี้ก็จะโล่ง
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ถึงขั้นตอนการควักสมองของมันออกมา
โดย
โดยเอาสำลี ควักเข้าไปใช้ฟอเซป
แหย่เข้าไป
ควักเข้าไปล้วงออกมาให้หมด ไม่งั้นมันจะเน่าค่ะ
ซับออกมา
ใช่เห็นไหมเนี่ย ยืดๆมายองเนสค่ะ ทาขนมปัง
ไหนไหนไม่เห็นถ่ายไม่ทัน
นี่เห็นรูไหมคะ
อ่า
อ่า แล้วก็ยัดเข้าไป ยัดไม่ลง แล้วก็ควักมันออกมา
Emergency Room
ควักจนกว่ามันจะหมด
หลังจากที่ชำแหละเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้คือเหลือแต่หนังแล้วท่อนหัวเหลือมีมีกระโหลกอยู่แล้วก็กระดูกตรงขานะคะ เราจะไม่เอาออก เพราะว่าเราจะนำไปเป็นฐานอะไรอย่างนี้ไอ้ที่เราไม่เอาหัวเอ้ยกระโหลกออกเนี่ยเพราะว่าเราจะได้โครงหน้าของลูกกระต่ายนี้ไว้
เหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะนำไปเอากระต่ายตัวนี้นะคะ ไปซักค่ะทำความสะอาดให้เรียบแล้วก็นำมาเย็บและยัดนุ่นขั้นต่อ
ตุ๊กตา
พากระต่ายไปอาบน้ำเหรอ
ไปค่ะ ค่ะ
ต้องเซตผมไหมคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปคือนำกระต่ายนะคะ มาซักในน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ ขจัดคราบไขมัน พวก เนี่ย
ก็หลังจากที่เราทำความสะอาดกระต่ายแล้วนะคะเราก็จะมาทำมาเป่าให้มันแห้งเร็วๆแล้วก็เช็ด เป่าไปเลย
โอเค เป่าเลยนะคะ
ก็ถ้าทำความสะอาดไม่หมดเราก็ต้องล้างใหม่เพราะว่าตรงเนี้ยจะล้างออกยากมันจะเลือดออกมาเรื่อยๆ
อืม
เป่า
ร้อนจังเลย ช่วยหนูด้วย ขั้นตอนนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ก็นานอยู่นะคะ ถ้าเกิดต้อง
อยู่ที่ความเปียกของขนกระต่าย
ใช่
ถ้าเรามีเครื่องซักผ้าแล้วมีโหมดปัดแห้ง เราสามารถเอาใส่เครื่องซักผ้าโหมดปัดแห้งได้ไหมคะ
เกรงว่ามันจะขาดออกจากกันเกรงว่าตัวจะขาดไว้อย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้ดีกว่า
ร้อนค่ะ
อ่ะพอกัน
คนถ่ายก็ต้องกล้าถามนะ
หยุดยัง
เราก็พักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เราไปขั้นตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการดาม
อย่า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 
กระต่ายให้เป็นรูปทรงนะคะ คือเอานำลวด มาดามแต่ละส่วนเช่นตัว
จากหัวถึงหางค่ะ
ใช่ แล้วก็ส่วนขา ให้เป็นรูปทรงของขา
ให้เป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เอาเอาลวดมาวางสิ
ก็คือส่วนส่วนขาหน้านะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ข้อตรงเนี้ย ตรงที่สามเหลี่ยมเนี้ยก็หาลวดมาพันเพื่อให้มันยึดแน่น ก็เหมือนกันตรง ตรงขาก็เหมือนกันค่ะ อย่างนี้เหมือนกัน ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปคือ นำนุ่นมายัด ให้เป็นรูปทรงของกระต่าย หลังจากที่ดามลวดเสร็จแล้ว ให้เป็นตัวกระต่ายอะค่ะ
เราจะเริ่มยัดตั้งแต่ขาก่อนนะคะ อ่า หัวหลุด
อะค่ะ ตอนนี้นะคะ ในเมื่อเราทำในการก็คือเอาสำลียัดไปแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเราจะเย็บเข้าไปเรื่อยๆอะค่ะ เพื่อจะทำให้จัดรูปทรงของกระต่ายได้ง่ายขึ้น ค่ะ
หลังจากที่ยัดนุ่นเสร็จแล้วก็เย็บให้เรียบร้อย แล้วก็ฉีดฟอร์มาลีนเข้าไป อืม ทีละจุดขา หู ช่วงหู ขาหาง อืม อืม เลอะ โอเค แล้วก็ต่อไปก็ดามให้เป็น รูปเป็นร่าง อืม ไปแล้วบ๊ายบาย
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุก